ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่ๆ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตลาด และดูหุ้น top gainer ที่แข็งแกร่งของวันนี้กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูถึงของตลาดวันนี้ไว้ก่อน เพราะว่าตามหลักการของเราก็คือว่า Index first stock next นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Larmy ก็จะเอา พี ซี Kit นะคะ มาโชว์ให้สมาชิกลองดูกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่หกเดือนหกเนาะ เราจะมีจัดโปรโมชั่นไว้ โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลย สำหรับตลาดนะคะ เป็นไงบ้างคะ มาดูกัน ก่อนหน้านั้นนะคะ ตลาดจากจุดนี้เราก็ลงมาลงมาลงมา จริงๆแล้วนะ ตั้งแต่ต้นปีของแถวนี้ขึ้นนิดนึง เราก็จะมีการลงมา แม้ว่าเขาจะมีการ rebound บ้าง ช่วงนี้ก็มีการ rebound บ้าง ถูกไหมคะ ช่วงนี้ก็มีการ rebound บ้าง แต่ว่าเขาคิดเป็นการ rebound ในระยะสั้น และเรามาดูกันนะคะสำหรับของจุดนี้กันนะคะ จุดนี้ เออเดี๋ยวเราไม่ให้ปากกาให้ใหญ่ขึ้นเนาะ จะได้ให้ดูชัดขึ้น อ่า ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ โอเคสำหรับของจุดนี้กันนะคะ มาดูกัน ลองดูกันนะสำหรับของจุดนี้กันนะคะ มาดูกัน ราคา rebound แต่ว่าในแท่งก่อนหน้านั้นก็คือเมื่อวานนะคะ ปิดเป็นแท่งแดง และวันนี้คือเปิดต่ำปิดสูง เปิดต่ำปิดสูงนะคะ เลยก็คือว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามพี่ๆ เราเล่นหุ้นเล่นทิศทาง เอ่อวันนี้ก็ได้คุยกับนักลงทุนไว้ที่บอกว่าปีนี้ไม่ค่อยกำไร ปีนี้ไม่กำไรเป็นเรื่องปกติ เมื่อกี้ที่ให้พี่เห็นว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงของช่วงนี้ ตลาดก็คือลง ก็ตลาดลงอ่ะ ก็ตลาดลงหุ้นส่วนใหญ่ก็ลงอยู่แล้วใช่ไหม อันนั้นต้องโชว์เป็นสีอ่ะ ตลาดลงหุ้นส่วนใหญ่ลงอยู่แล้วค่ะ เลยเราไม่กำไรเป็นเรื่องปกตินะ อ่ะ แต่ว่าการเทรดของปีนี้เราได้ประสบการณ์อะไรบ้าง เราได้มีการพึ่งความรู้ไหม แบบนี้เราต้องมาทบทวนกันเนาะ โอเค ทีนี้ตลาดยังเป็นขาลง เลยถ้าหากว่าเราเล่นหุ้นนะคะ หนึ่งที่บอกว่านั่งทำมือไว้ก่อน ไม่ซื้อ สองก็คือว่าเอาเงินส่วนน้อยไปหาหุ้นที่แข็งแกร่ง ฝึกเล่น ซื้อหุ้น ขายหุ้น เราจะได้มีประสบการณ์นะคะ อย่างเช่นสมาชิกที่วันนี้บอกว่าอาจารย์ได้หุ้น บี บี ไอ เค นะคะ ได้หุ้น เอ็น เค ซิส บี ด้วย โอเคนะ โอเค เลยพี่ๆอย่าลืมกันนะ ไม่ว่าซื้อหรือไม่ซื้อ เราอย่า อย่าอยู่เฉยๆ อะไรก็ไม่ทำ ควรติดตามตลาดกันนะคะ เพราะว่าถ้าโอกาสมาแล้วนะคะ โอเค โอกาสก็เป็นคือสำหรับคนที่เขาเตรียมตัวไว้ก่อนเนาะ แล้วจุดนี้นะคะ ให้พี่ทุกคนดูนิดนึงสำหรับของจุดนี้นะคะ เงินทุนคือ อันนั้นคือฉับเรียกว่า บี บี ดี สำหรับคนที่เขาเล่นสั้นสำหรับคนที่เล่นสั้น อันนั้นสีทำไมรู้สึกแปลกๆใช่ไหม โอเคงั้นเป็นสีน้ำเงินก็ได้อ่ะสีขาวได้ไหม สีขาวมาแล้วโอเคก็คือว่าแท่งสีขาวหมายความว่าเงินทุนของรายใหญ่เข้าแต่ว่าถ้าเป็นแท่งสีแดงก็คือออกในระยะสั้นเดี๋ยว Larmy ก็จะเอาของฟังก์ชันที่ในของห้าจอนี้มาช่วยเราวิเคราะห์หุ้นที่แข็งแกร่งของวันนี้กันนะคะโอเคไหมคะหุ้นที่แข็งแกร่งวันนี้ที่บอกว่าวันนี้เราจะมาคุยกันก็จะมีหุ้น เอ็น ซี ที่ เป็นหุ้นซีรีส์ของวันนี้ แล้วก็มีหุ้น บี บี ไอ เค ที่สมาชิกได้และมีหุ้น เจ เอ็ม ที ด้วยและหุ้น ซัน เอส ยู เอ็น อยู่ตรงไหนคะ เอส ยู เอ็น อยู่จุดนี้จุดนี้อ่าแล้วก็จะมีหุ้น J มา เอ็น เค นะคะแล้วก็กับหุ้น ที คิว เอ็ม และ เอ่อ ซิส บี ด้วย ถ้าหากว่าสมาชิกที่มี พี ซี Keynote สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยแล้วกดที่เครื่องหมายมากกว่าแล้วก็ดูหุ้นตัวถัดไปได้เลยอย่างนี้กันได้เลยค่ะ โอเคไหมคะงั้นวันนี้ Larmy ก็จะใช้วิธีนี้มาโชว์ให้พี่ๆทุกคนเห็นถึงที่ทำการบ้านอ่าแล้วก็สองสามวันก่อนที่ Larmy สอนเรื่อง พี ซี Kit ก็ได้โชว์จุดเด่นให้พี่ๆเห็นกันแล้วเนาะในวันนี้เราก็จะเอา พี ซี Kit มาช่วยเราวิเคราะห์หุ้น โอเคมาดูกันเลยตัวแรกของวันนี้ก็คือเป็นหุ้นตัวนี้คือเป็นหุ้น เอ่อหุ้นที่วิ่งเล็งสำหรับของช่วงนี้ก็คือเป็นหุ้น เอ็น ซี มาดูกันนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้ หุ้นตัวนี้ก็คือก่อนหน้านั้นขึ้นแล้วแล้วก็ sideway sideway เสร็จเป็นไงบ้างช่วงนี้ไปเอาและช่วงนี้นะคะวิ่งเกือบวันละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นมีการย่อย่อจบนะคะเป็นไงบ้างแท่งเขียวใกล้ๆนะคะที่บอกว่าเป็นสัญญาณซื้อซื้อเสร็จเป็นไงบ้างวันนี้ลิงอีกนะคะ โอเคเนาะนี่คือเล่นหุ้นดูทิศทางถ้าเราเล่นหุ้นดูทิศทางเอา bbe มาช่วยอันนี้ก็โอเค นะคะหรือเราอยากจะให้มั่นใจมากขึ้นสามารถใช้ mcd นะคะก็คือสำหรับของช่องนี้นี่แหละหุ้นตัวนี้นะคะเขามีรายละเอียดควบคุมราคาอย่างเต็มที่เนี่ยเกินเจ็ดสิบห้าเนาะ และเท่าที่เราเห็นนะก่อนหน้านั้นที่จุดนี้นะคะ บี บี ดี ลองสังเกตดูนะใครที่อยากจะเล่นสั้นเนี่ยลองดูช่วงนี้เงินทุน ไหลเข้าอันนั้นเฉพาะเงินทุนของรายหนาขึ้นนะเนี่ยราคาขึ้นและช่วงนี้นะคะก็คือว่าล่าสุดก็คือเข้าเหมือนกัน แล้วสำหรับมีหลักนะคะที่เราใช้บ่อยมากเลยนะคะช่วยเราหาหุ้นต้นน้ำแล้วก็มั่นใจซื้อกันนะคะเนี่ยช่วงนี้มีเป็นแบบ big money แล้วก็ super เอ่อ big money เข้ามานะคะก็คือเหลืองกับแดงเข้ามาเนี่ยก่อนหน้านั้นไม่มีมีเป็นแบบแท่งสีน้ำเงินคือ smart money ที่รายใหญ่เขาเก็บของและ ไซด์เวย์และช่วงนี้เริ่มมาละเนี่ยช่วงนี้ราคาก็จะไปได้แรงโอเคกันนะคะพี่ๆเข้าใจกันแล้วเนาะอ่าอ่ะอยู่หรือเปล่า โอเคอ่ะอยู่งั้นต่อมาเลยเราไล่ไปดูหุ้นเนี่ยแค่กดเครื่องหมายมากกว่านะคะเขาจะไปดูหุ้นตัวถัดไปแต่ว่าเราไม่ไม่ดูหุ้นตัวนี้นะเพราะหุ้นแบบนี้ไม่มีสภาพคล่องหรือเรียกว่า volume น้อยนะอ่ะเราเราผ่านไปเลยตัวนี้เหมือนกันแต่นี้ก็ผ่านไป ตัวนี้ล่ะสภาพคล่องน้อยผ่านไป ถ้าหากว่าท่านไหนยังดูไม่เป็นนะคะสามารถที่จะ แอดไลน์มาได้นะคะถ้าเป็นสมาชิกนะคะก็สามารถ ไปดูที่ช่องของเราอันนั้นก็จะมีการเรียนอีกทีนึงเนาะ โตมาเลยนะคะทีโพลีก็ผ่านนะคะตัวนี้เนี่ยสภาพคล่องน้อย สภาพคล่องน้อยหุ้นแบบนี้ผ่านได้เลยทำให้เราทำการบ้านไวเนี่ยแบบนี้ก็สภาพคล่องน้อย สภาพคล่องน้อยขอทบทวนนิดนึงหุ้นที่มีแต่ขีดโดจิที่แบบนี้กันเยอะๆนะสภาพคล่องน้อย volume น้อยอยู่แล้วเลยเป็นแบบนี้พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ โอเคตัวมานะคะตัวนี้ตัวนี้ริบบิ้นเขียวอ่าริบบิ้นสีเขียวหรือว่าสีฟ้าก็ได้อ่า อืมเอ่อยังเป็นเขียวไม่ไม่ตูนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ตูอ่าทีนี้เรามาดูของสำหรับหุ้น บี บี ไอ เค บี บี ไอ เค นะคะเป็นหุ้นที่วิ่งเล็งสำหรับของวันนี้ที่วันนี้นะคะสมาชิกเขาคือมาอธิบายให้เราฟังว่าได้สองตัวตัวแรกก็คือ บี บี ไอ เค กับหุ้นอีกตัวหนึ่งไม่บอกนะคะ <laughs> แล้วก็กำไรอยู่นะคะเราไม่ให้เขาส่งกำไรให้เราไม่ดูเนาะเขาบอกว่าได้ใช้เทคนิคของวันก่อนหน้านั้นก็คือว่า ถ้าสมมุติใครที่ใช้แอปมือถืออ่าก่อนหน้านั้นเราใช้ พี ซี มาวิเคราะห์ละแล้วเรามี พี ซี คิดทำการบ้านเหมือนเมื่อกี้ทำเนาะก็คือเห็นว่าจุดนี้นะคะ ในระหว่างวันสี่โมงอ่าสี่โมงลงมาวิเคราะห์หุ้น อ่าใกล้ๆตลาดปิดงั้นเราเห็นว่าเอ๊ะริบบิ้นเริ่มแดงเนี่ยท้องที่มีรายใหญ่มาเอ๊ะ บี บี ดี มาวันแรกด้วย ถูกไหมคะและก่อนหน้านั้นหุ้นตัวนี้อ่ะเนี่ยมี smart money มาเก็บตั้งแต่แถวนี้แล้วนะและช่วงนี้ก็มีเบงเกอร์ชิดมาเก็บเป็นอย่างนี้กันนะคะทำให้เรามั่นใจว่าหุ้นอย่างนี้รายใหญ่มาซื้อในช่วงนี้ราคาขึ้นย่อขึ้นถ้าตัวจบเป็นไงบ้างโอเคมั่นใจซื้อเลยวันนี้นะคะวันเดียว เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโอเคสมาชิกได้ละแล้วก็มา feedback ให้ Larmy ฟังด้วยเลย Larmy ก็ดีใจนะคะ โอเค เลยพี่ๆเราอยากได้หุ้นสวยต้องรู้ว่าหุ้นสวยหน้าตาเป็นยังไง แล้วต้องดูว่าหุ้นของเรามีรายใหญ่เก็บอยู่หรือเปล่านะคะ มีรายใหญ่มีรายใหญ่เก็บไหมเงินทุนระยะสั้นมาหรือยังโอเคนะคะแบบนี้ก็จะสามารถเพิ่มเพิ่มความมั่นใจให้เราได้โตมานะคะโอเคโตไปเลยดูหุ้นตัวนี้เนี่ยลองดูสภาพคล่องน้อยแบบนี้ก็ไม่ต้องดูละเลยเท่ากับว่าเราทำการบ้านเนี่ยแบบนี้ผ่านไม่ต้องดูโอเคไหมคะแบบนี้ผ่านแล้วปกติที่ Larmy ดูหุ้นนะ Larmy ก็จะเอาหุ้นที่ตรงนี้นะคะที่บอกว่า amount ของวันนั้นคือให้มากกว่าสามสิบล้านอ่ามากกว่าสามสิบล้านเพราะว่ามากกว่าสามสิบล้านหมายถึงว่าหุ้นตัวนั้นคึกคักตอนที่เราเล่นหุ้นนะต้องซื้อหุ้นที่คึกคักไม่งั้นซื้อหุ้นแบบวอลลุ่มน้อยๆไม่ค่อยมีคนซื้อขายแบบนี้เราขายออกก็จะยากตัวนี้ไม่ถึงยี่สิบเจ็ดล้านนะคะไม่ถึงสามสิบแค่ยี่สิบเจ็ดล้านเลยละมันก็ผ่านโอเคกันนะอ่ะตัวนี้นะคะตัวนี้ เจ เอ็ม ที วันนี้โอ้โห สองจุดเก้าหก billion เลยนะคะโอ้โหวันนี้เยอะแล้วทีนี้มาดูกันสำหรับหุ้น เจ เอ็ม ที นะคะตอนนี้ก็คือว่าก่อนหน้านั้นเป็นขาลงมาก่อนเนาะดูชัดเจนละและหุ้นตัวนี้ตั้งแต่ราคาที่เขาลงมาเยอะๆช่วงนี้ก็จะมีรายใหญ่เอ่อช่วงนี้มี banker ชิปรายใหญ่มาเก็บแล้วมีหลักนะคะโรบอกนี้ก็คือมี smart money เข้ามาเก็บเนี่ยรายใหญ่ค่อยๆเก็บรายใหญ่มาเก็บแล้วนะคะรอบนี้สำหรับจุดนี้จุดต่ำแล้วก็จุดนี้จุดต่ำถือว่าได้มีการยกขึ้นถูกไหมคะแล้วจุดนี้นะคะ bbe เงินทุนไหลเข้าวันแรกเนี่ยรายใหญ่เข้ามาเก็บแล้วนะในระยะสั้นนะแล้วสำหรับจุดนี้ไปด้วยนี่ big money เข้ามานะคะอืมสีเหลืองเลยสำหรับวันนี้ขึ้นแล้วพี่ๆคิดว่าถ้าเป็นลักษณะเป็นแบบนี้โอกาสเขาขึ้นหรือลงสูงกว่าคะลองไปทำการบ้านดูนะนี่คือเป็นหุ้น เจ เอ็ม ที โตมาเราจะไปผ่านทีละตัวนะตัวนี้ตัวนี้เขียวเขียวไม่ดูเลยค่ะอ่าอันนั้นเขียวไม่ดูกันนะคะแต่ Larmy ก็จะเนี่ยแบบนี้ก็ไม่ต้องดูเนี่ยสภาพคล่องน้อยถ้าหากว่าใครยังดูสภาพคล่องไม่เป็นหรือว่านิสัยหุ้นไม่เป็นสามารถทักหามาได้นะคะเราจะมีสัมมนามาสอนวันอาทิตย์เลยทักมากันได้เลยเนี่ยริบบิ้นเขียวแบบนี้หรือสีฟ้าไม่เอาสีฟ้าไม่เอาโอเคมาถึงหุ้นซานตัวนี้เดี๋ยวเรามีโขขยายนะขยายของช่วงนี้ให้ถึงเนี่ยลองดูสำหรับหุ้นตัวนี้มาดูกันนะเขาตั้งแต่ช่วงนี้ลองสังเกตดูนะก่อนหน้านั้นเห็นไหมคะโอ้ก่อนหน้านั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะไม่เห็นไม่เห็นของก่อนหน้านั้นโอเคเห็นละ ลองดูกันนะคะเนี่ยก่อนหน้านั้นเราจะได้เห็นว่าจุดนี้สำหรับหุ้นซานนะใครที่อยากจะหาหุ้นต้นน้ำอ่ะมาดูกันก็คือก่อนหน้านั้นในแนวโน้มขาลงปลายทางของแนวโน้มจุดนี้นะคะมีมีไหลเข้ามา มีเป็นเกอร์ชิปเข้ามาเยอะๆแสดงว่าหุ้นตัวนี้รายใหญ่เขามาเก็บของ แต่ว่าเก็บของแล้วนะคะเขาก็จะใช้เวลามาเทสแล้วก็มาเขย่าเนี่ยค่อนข้างหนัก แล้วมาถึงของช่วงนี้เป็นไงบ้างคะรายใหญ่เนี่ยรายใหญ่ก็จะมาล่าราคาเห็นไหมคะเนี่ยรายใหญ่สีแดงมาแล้วนะล่าราคา และช่วงนี้นะคะรายใหญ่ เงินทุนไหลเข้าเฉพาะนะคะเนี่ยช่วงนี้ก็ไปต่อ โอเคไหมคะเห็นภาพชัดเจนเนาะแล้วล่าสุดอ่ะเราไม่ขยายให้ดูนิดนึงจะได้ให้เห็นภาพชัดนิดนึง นี่ล่าสุดนะคะ ริบบิ้นแดง ราคาขึ้นแล้วการย่อแล้วจุดนี้คือเป็นแท่งเขียวสองจุดโอเคไหมคะสองวันแล้วตอนนี้มี bbe เงินทุนไหลเข้าวันแรก แล้ว big money เข้ามาวันแรกด้วย โอเคเลยพี่ๆไปวิเคราะห์ต่อกันได้เลยค่ะ แล้วต่อมานะคะเราจะมาดูหุ้นตัวถัดไปก็คือเป็นหุ้นเจมาอย่างเช่นแบบนี้ Larmy ก็ไม่ดูเพราะว่าสภาพคล่องอ่ะ เอ่อมีอยู่แต่ว่าโวแต่ว่านิสัยผันผวน อ่ะไหนไหนก็ไหนไหนอธิบายให้ก็ได้อ่ะ ลองดูเนี่ยขึ้นหนึ่งวัน หนึ่งวันแรงแต่ลงก็ลงหนักเห็นไหมคะขึ้นหนึ่งวันแรงแรงก็ลงหนักเนี่ยแท่งแดง เนี่ยขึ้นขึ้นแต่แท่งแดงลงมาหนักหนักเลยเลยนิสัยก็คือว่าหุ้นแบบนี้ก็คือผันผวนเลยถ้าหากว่าเรารับไม่ได้ก็พยายามหลีกเลี่ยงกันโอเคไหมคะ ต่อมาเราจะมาดูหุ้นเจมาเนี่ยหุ้นแบบนี้เนี่ย volume ไม่ถึงก็ไม่ดู amount ไม่ถึงไม่ดูอ่ะ volume น้อย เนี่ยแค่ห้า เท่าไหร่นะ ห้าแสนกว่าโอเคแต่ว่าทีนี้เจมาอ่ะหุ้นเจมาเจ็ดร้อยหกสิบสอง million ก็คือเจ็ดร้อยหกสิบสองล้านนะคะสำหรับหุ้นเจมานะคะก่อนหน้านั้นเป็นขาลงมาก่อนสังเกตดูเลย และก็จะมี smart money smart money smart money แบบหลายหลายช่วงเข้ามา แล้ว banker shift ก็เข้ามาเป็นช่วงช่วง เลยหุ้นอย่างนี้หมายความว่ารายใหญ่เขามาสะสมรายใหญ่มาสนใจหุ้นตัวนี้มานานละเลยถ้าหากว่าหุ้นอย่างนี้วันหลังเขาสามารถที่จะสร้างฐานอย่างเช่นช่วงนี้สร้างฐานอยู่ แล้วเขาสามารถที่จะ breakout ได้ ก็จะมีโอกาสที่เขาจะไปได้แรงนะคะลองสังเกตดูสิรายใหญ่ใช้เวลาสะสมมาเป็นปีอ่ะเขาจะเอาแค่สิบเปอร์เซ็นต์ไหม ถูกไหมคะเลยพี่ๆอ่ะ เลยเราต้องเข้าใจกลยุทธ์ของรายใหญ่ โอเคนะ เลยสำหรับของมีหลักก็ได้ หรือว่าเป็นเกอร์ชิปก็ดีนะคะ ช่วยเรารู้ว่ารายใหญ่เขาสนใจหุ้นตัวไหน ทำให้เรา follow ก่อน โดยเฉพาะมีมีหลัก มี smart money มี banker ชิปเข้ามาเก็บเยอะๆ หุ้นแบบนี้ก็จะยิ่งน่าสนใจ follow ไว้ เมื่อไหร่มีโอกาสก็จัดไป เหมือนเมื่อกี้หุ้นสารเนาะ โอเค แล้วต่อมาก็เป็นหุ้นตัวนี้ เอ็น แคป อ่ะ เอ็น แคป จำได้ไหมคะ พี่ๆสมาชิกที่วันนั้นที่เรียนกับ Larmy ในคลาสเนาะ ที่ Larmy ได้บอกพี่ๆว่า หุ้นตัวนี้คือเป็นหุ้นที่เรียกว่า ต้นน้ำจำได้ไหมอ่ะ ก่อนหน้านั้นช่วงนี้นะคะ ราคาขึ้นมาประมาณ สี่ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ ราคาจากอันบนนะคะ ลงมาถึงข้างล่าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ละ ลองไปคำนวณดูนะ แล้วในระหว่างที่เขาขาลง เนี่ยลองดูหุ้นอย่างนี้กันนะคะ เป็นไงบ้าง โอ้โห smart money เข้ามาเก็บเยอะๆ เนี่ย banker ชีก็เข้ามาเก็บ เลยถ้าเป็นอย่างนี้กันนะคะ แสดงว่ารายใหญ่อะมาสะสมหุ้นตัวนี้เยอะ สนใจเยอะ แต่ว่าเราจะซื้อเมื่อไหร่ อย่าลืมนะคะ ทั้งสองฟังก์ชันช่วยเราหาหุ้นต้นน้ำ นะคะ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเขามี smart money หรือว่ามีรายใหญ่เข้ามาเป็นก็ชิดเข้ามาแล้ว แล้วเราก็จะรีบซื้อไม่ใช่ อ่ะขยายช่วงนี้ให้ดูนะ อยากจะซื้อแล้วก็ขึ้นเลยไม่ต้องไม่รอนาน นะคะ วิธีหนึ่งก็คือว่าเราต้องดู pattern ให้เป็น นะคะ เราสามารถดูจุดต่ำ ลองดูแล้วจุดต่ำเขาได้มีการยกขึ้นไหม ถ้ามีการยกขึ้นนะ แบบนี้นะเป็นสัญญาณซื้อที่ดีมาก โดยเฉพาะก่อนหน้านั้นมีเป็นแบบมีหลาดเบงเกอร์ชิกเก็บมาเยอะขนาดนี้ หุ้นอย่างนี้นะคะ รายใหญ่เขาสร้างฐานมาแล้ว ถ้าเขาล่าราคาก็จะมาแรง นะคะ เข้าใจหลักการเนาะ เหมือนเมื่อกี้บอกว่าเขาสะสมเป็นปีนึงสองปีอย่างนี้ เลยเมื่อไหร่เขามาเล่นจีนล่าราคาก็จะไปได้แรง แล้วช่วงนี้นะคะมาเป็นไงบ้าง นี่จุดต่ำสูงขึ้นแล้ว แล้วไฮเป็นไงบ้างคะเนี่ยลองดูไฮก็สูงขึ้น เนี่ยหุ้นเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ โอเคไปเอาจุดนี้ซื้อก็ได้ในจุดซื้อที่หนึ่งจุดนี้ จุดนี้ที่เราซื้อเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเราเห็นว่ามีมีหลักเยอะเป็นก็ชี้เยอะ จุดนี้ยกขึ้นแสดงว่าหุ้นอย่างนี้เริ่มมาแล้ว จุดซื้อที่หนึ่ง จุดซื้อที่สองเปกแนวต้านหรือ pull back กลับมาได้นะคะเลยหุ้นอย่างนี้เนี่ยรายใหญ่มาแล้วล่าราคานะคะ ก็จะไปได้แรง อ่าหุ้นตัวนี้ Larmy ก็มีอยู่แล้วก็ ไม่ใช่มีอยู่ เคยมีอยู่อ่าเคยมาเล่นรอบนี้ แล้วก็เล่นรอบนี้ อ่า ขายหมูเรียบร้อย เล่นเส้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะบอกว่าจะหาจังหวะกลับมาโอ้โหวันนี้ก็ขึ้นแบบอย่างเยอะอ่าวันนี้ไม่ได้ซื้อนะ อ่า โอเคเลยพี่ๆสมาชิกนะคะที่วันนั้นวันเสาร์ที่ได้มาเรียนใช่ไหมคะน่าจะยิ่งเห็นภาพมากขึ้นนะถูกไหมเลยตอนที่เราอยากได้หุ้นสวยต้องรู้ว่าหุ้นสวยหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้รายละเอียดยังมากขึ้นมี พี พี ดี เงินทุนไหลเข้ามี smart money เข้ามานะคะไม่ใช่ smart money คือ big big buyer อ่า big buyer โอเค หุ้นแข็งแรงสำหรับวันนี้จริงๆต่อมาก็เป็นหุ้น โอ ที โอ ไม่ดูอ่าอย่างนี้ มาดูกันเลยเนี่ยหุ้นแบบนี้สภาพคล่องน้อยผ่านไปเลยค่ะพี่ๆผ่านไปนะคะสำหรับหุ้นตัวนี้จะมาคุยกันก็คือเป็นหุ้นสำหรับ ที คิว เอ็ม ที คิว เอ็ม นะคะตัวนี้ลองดูก่อนหน้านั้นขาลงมาก่อนเนี่ยช่วงนี้ขึ้นขึ้นแค่ในระยะสั้นและช่วงนี้เขามีมีอะไรคะมีมีหลักแบบนี้มาเลยแล้วก็มีอะไรคะมีเบงเกอร์ชิปเข้ามาด้วย สะสูง แล้วพี่ๆจำได้ไหมใครที่อยากจะหาหุ้นต้นน้ำสามารถใช้เทคนิคของเบงเกอร์ชิปได้งั้นช่วยเราสามารถซื้อหุ้นได้ราคาจุดนี้ได้ราคาจุดนี้เลยถ้าใครอ่ะยังไม่เคยซื้อ ยังไม่เคยเรียนของเบงเกอร์ชิปหรือว่าเทคนิคที่สามารถซื้อได้จุดนี้กันนะคะสามารถทักหาอาจารย์ที่สมัครบอกว่าอยากได้ วิดีโอของเบงเกอร์ชิปนะคะแล้วก็ไปศึกษา นะคะสำหรับมีหลักกับเบงเกอร์ชิปถ้าเงินจำกัดก็ซื้อเอ่ออันละหนึ่งตัวก็ได้ ถ้าเงินพ้องอยากศึกษาซื้อสองตัวก็ได้ครั้งนี้เรามีลดราคาตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครบ ครบจำนวนที่เรากำหนดไว้ลดแล้วลดอีกไปด้วยก็คือว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะยังมีการลดอีกตามที่จำนวนที่เรามาซื้อเนาะอ่าที่จำนวนที่เรา เอ่อประกาศไว้โอเคนะเลยพี่ๆท่านไหนที่อยากจะลองมือถือเราก็ใช้ฟังก์ชันเป็นแบบนี้สมาชิกถึงเวลาเรียนแล้วนะก็คือวันที่หกเดือนหกมีลดตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดแล้วลดอีก โอเคเลยเราได้มาซื้อแถวนี้ใครที่มี เบงเกอร์ชีตอ่ารู้ว่าซื้อแถวนี้ถ้าหากว่าเราซื้อไม่ทันริบบิ้นเปลี่ยนสีค่อยซื้อก็ได้หรือช่วงนี้ที่บอกเลย บี พี ดี นะคะ บี พี ดี ต้องมากกว่าศูนย์หลังจากนั้นก็คือเด้งเปลี่ยนเป็นเขียววันแรกเราก็ได้จุดนี้เลยเฉพาะ สามสี่ วันนี้นะคะก็กำไรแล้วนะ แล้ว ที คิว เอ็ม วันนี้วันเดียวก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ละไม่ใช่ สี่เปอร์เซ็นต์ โทษทีอ่า สี่เปอร์เซ็นต์ เรื่องของช่วงนี้ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถูกปะ อาจจะ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ของจุดนี้นะคะโอเคค่าค่าค่าฟังก์ชันก็กลับมาแล้ว โอเคกันนะคะ ที คิว เอ็ม ตัวมาคือเป็นหุ้น ซิส บี อ่ะเรามาดูกันดูต่อนะดูต่อ เนี่ยริบบิ้นสีฟ้าฟ้าไม่ดูเลย ถ้าในโปรแกรมนะเราจะโชว์ว่าเป็นริบบิ้นสีเขียว ใน พี ซี คลิกก็จะเป็นสีฟ้าให้เราเห็นง่ายขึ้น speed เนี่ยลองดูเลยหุ้น speed เนี่ยหุ้น speed เนี่ยก่อนหน้านั้นมี smart money เป็นก็ชิดเข้ามาเป็นก็ชิดเข้ามาให้เราซื้อได้แถวนี้ ต้นน้ำหรือเปล่าคะต้นน้ำมากๆเลยถ้าหากว่าใครอยากหาหุ้นต้นน้ำนะเป็นก็ชิดต้องมี นะคะมั่นใจซื้อแล้วถือเนี่ยช่วงนี้ หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วหลังจากนั้นหุ้นตัวนี้นะคะมาควบคุมราคารายใหญ่ควบคุมราคาแล้วเขาล่าราคาเขาไม่สนใจใครเลย สำหรับหุ้นอย่างนี้สปีดใครที่ติดตามและสมาชิกได้ทำการบ้านน่าจะเห็นเขาขึ้นตลอด แต่สมาชิกมีของไหมน่าจะมีของอยู่เนาะโอเคแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ซิส บี อ่ะ ซิส บี ของวันนี้เรามาดูกันพี่ๆลองดูหุ้นที่เขาแข็งแรงลองสังเกตดู ก่อนหน้านั้นลองสังเกตดูสิ ก่อนหน้านั้นมีอะไร มีรายใหญ่ไหม มี smart money เยอะไหม smart money เยอะมาเก็บมาเก็บเนี่ยเป็นก็ชิก็มีเป็นก็ชิก็มีเป็นก็ชิก็มี ช่วยเรารู้ว่าหุ้นแบบนี้รายใหญ่เขาสนใจ รายใหญ่สนใจเรา follow เลยเมื่อไหร่ที่เขาทำ pattern ออกมาแล้วนะเนี่ยไปเอาแนวต้านซื้อหรือขึ้นแล้ว pull back กลับมาไปต่อเนี่ยจุดนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อจุดที่หนึ่งจุดที่สองโอเคไหมคะเนี่ยซื้อแล้วหุ้นอย่างนี้พ้องที่มีรายใหญ่รายใหญ่ควบคุมราคาล่าราคาไปได้แรง โอเคไหมคะหุ้นอย่างนี้เนี่ยลองดูราคาจาก เอ่อถ้าจากจุดนี้นะคะก็คือแปดบาทนิดนึงปัจจุบันนี้เท่าไหร่ละ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ อ่าไม่ใช่ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาทเกือบสี่สิบบาทละ ไม่ถึงสิบบาทตอนนี้ถึงสี่สิบบาทอย่างน้อยขึ้นมาสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์สามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะพี่ๆโอเคไหมคะเลยเทคนิคที่หาหุ้นต้นน้ำก็คือว่ามีมีหลักมี smart money smart money smart money เข้ามาเก็บเยอะๆหลังจากนั้นนะคะที่เขาได้มีการสร้างฐานราคาได้มีการ breakout ซื้อแล้วก็ถือตามริบบิ้นได้เลย แล้วก็ถ้า mcd Line ก็มาแล้วก็มั่นใจถือกันได้เลยค่ะ โอเคไหมคะเลยนี่คือเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้ที่ Larmy ได้ใช้ พี ซี Kit แล้วก็เอาฟังก์ชันของ Larmy ที่ใช้บ่อยอยู่มาฝากไว้ให้กับพี่ๆเราได้มีการวิเคราะห์หุ้น เอ็น ซี บี บี ไอ เค เจ เอ็ม พี เราได้มีการลากหุ้นจนถึงหุ้น ซิส บี ถ้าถ้าหากว่าสมาชิกอยากจะไล่ไปดูตัวอื่นเนี่ยก็ไล่ไปดูได้เลย เราแค่ double click เข้าไปแล้วก็ไล่ดูกดเครื่องหมายมากกว่ามากกว่าเราก็สามารถดูได้เลยนะคะ เลย พี ซี Kit ใครที่สนใจหรือว่าฟังก์ชันแบบนี้เราสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ วันที่ หก เดือน หก เราจะมีโปรโมชั่นลดแค่ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ลดแล้วลดอีก เฉพาะวันที่ หก เดือน หก นะในสมาชิกที่สนใจนะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ที่สมัครได้เลยกันนะคะ แล้วท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก ถ้าหากว่าสนใจก็สามารถแอดไลน์ Larmy มาได้ งั้นวันนี้ Larmy ขอตัวก่อนนะ เราไปเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ